ไวรัลแม่เล่าย้อนวัยสมัยสาวๆเคยฮอตมาก หนุ่มรุมจีบเพียบ ลูกไม่เชื่อจนได้เห็นภาพ ขยี้ตากันทั้งโซเชียล สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตกันค่ะ หลายคนน่าจะคุ้นชินกันแล้วนะคะ กับภาพของพ่อแม่ที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัว เพราะชีวิตต้องทำงานหนัก ยอมสละเวลาดูแลตัวเอง เพื่อหาเงินดูแลลูกๆ จนร่างกายถดถอยไปทุกปีค่ะ และอาจไม่ทันได้รู้เลยนะคะว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานี้ก็เคยมียุคทองของตัวเองด้วย แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม จนบางครั้งลูกๆ แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยค่ะ เช่นเดียวกับเรื่องราวจากเว็บไซต์ต่างประเทศ SAO Star เผยว่า ขณะนี้กำลังมีคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ประเทศเมียนมา หลังลูกชายได้มีการโพสต์ภาพของคุณแม่ในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ดูยังไงก็ห่างไกลจากคำว่าโดดเด่น ก่อนจะเผยภาพความปังในอดีตของแม่ทำให้ทุกคนต้องขยี้ตาเลยค่ะ โดยเจ้าของคลิปดังกล่าวลงภาพของแม่ในปัจจุบันด้วยแคปชั่นว่า แม่บอกว่าเมื่อก่อนหนุ่มๆแถวบ้านทุกคนพากันมาชอบ แต่ลูกชายฟังแล้วกลับไม่เชื่อ เพราะจากภาพก็พอเข้าใจว่าลูกคงนึกไม่ออกจริงๆ ว่าแม่ที่ดูหน้าตามีอายุ พอกหน้าด้วยสมุนไพรจนดูไม่จืด จะเคยสวยตามที่เล่าจริงไหม อย่างไรก็ตามเมื่อแม่นำรูปในอดีตมาโชว์ลูกถึงกับต้องตะลึง เพราะหญิงที่เห็นอยู่ตรงหน้าย้อนไปสมัยยุค 90 เธอคือสาวที่มีความโดดเด่น โดยเฉพาะหน้าตาที่สวยแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์ ดีกรีระดับประกวดนางงามหรือว่านางเอกเลยทีเดียวทั้งนี้หลังคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นทั้งนี้หลังคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ปรากฏว่ามีชาวโซเชียลแห่เข้าชมมากกว่า 5,700,000 ครั้ง หลายต่อหลายคนต่างอึ้งกับความสวยของคุณแม่ในอดีต และบางส่วนก็แนะนำว่าให้ลูกชายรักและดูแลแม่ดีๆ เพราะเชื่อว่าแม่ยอมสละชีวิตเพื่อครอบครัว จนไม่สามารถรักษาความงามของตัวเองให้เหมือนในอดีตได้แล้ว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ